กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับวันนี้ผมมาทวงสัญญา รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า แก่พระภิกษุสงฆ์จำนวน สองแสนรูปทั้งประเทศทั้งธรรมยุตและมหานิกาย รูปละหกสิบบาทต่อวันเป็นเวลาเก้าสิบวัน เป็นเงินรูปละ ห้าพันสี่ร้อย บาท เมื่อเก้าเดือนที่แล้วอดีตรัฐมนตรีเทวัญ ลิปตพัลลภมาแถลงณสภาแห่งนี้ว่า จะจ่ายเงินดังกล่าวต่อมาท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่อนุชานาคไสยก็มายืนยันว่ากระทรวงการคลังอนุมัติแล้ววันนี้ทราบว่าคณะกรรมการไก่กองงบประมาณโควิด สิบเก้า พิจารณาจากเงินกู้สี่แสนล้านตีตกไปเรียบร้อยแล้วว่าไม่เข้าเกณฑ์เพราะเป็นงบฟื้นฟูจะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่ท่านประธานพระท่านไม่รู้จักหรอก ท่านประธานครับเพราะคุณคิดเอาเอง ที่เอาไปแจกคนเที่ยวคนละ สามพัน บาททำได้ ครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาท่านประธาน พระท่านให้ความร่วมมือแก่รัฐบาลนี่ดีมากครับไม่ออกบิณฑบาตปิดวัด ฉันว่ามีเป็นเดือนแล้วทำไม วันนี้จึงเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานครับ อันสุดท้าย อ่างเก็บน้ำห้วยหนองแดงบ้านหนองผือสี่หมู่ตำบลนาแก้วอำเภอโพนนาแก้วสกลนครและบ้านหนองผือน้อยตำบลนาโพอำเภอกุสุมาน ซี่กระทรวงทรัพยากรขุดให้เมื่อปีห้าแปด ตอนนี้แห้งขอดตื้นเขินฝากรัฐมนตรีท่านสราวุฒิศิลปอาชากลับไปดูแลด้วยขอบคุณมากท่านประธานครับ
ครับ